อรุณสวัสดิ์แฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมในเช้าวันจันทร์ครับกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีในช่วงของ Blues Today ครับก็เราจะเจอกันทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานกันด้วยนะครับแน่นอนครับก็วันนี้ก็คงจะพูดถึงหลังเกมแล้วก็สถิติที่เกิดขึ้นมากมายจากเกมที่เชลซีครับเปิดบ้านทำได้เพียงแค่เสมอกับฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาว่าอย่างไรติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาแดงมะนาวโซดาบ๊วยเลมอนโซดาแล้วก็พิงค์เลมอนโซดาครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับใครที่อยากสดชื่นตลอดในการทำงานช่วงบ่ายนะครับก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการจะนะฮะซื้อในส่วนของเอ่อเสื้อสิงห์บลูคาเฟ่ที่ร่วมกับอัมโบรนะครับตอนนี้ทะลุสองร้อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สัปดาห์หน้าผมน่าจะปิดรับออเดอร์แล้วนะครับสนใจก็สามารถที่จะ inbox สอบถามได้ครับทาง Facebook Fanpage ของปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับตัวละเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทรีบด่วนเลยนะครับรับจำนวนจำกัดเพราะว่าปิดแล้วก็น่าจะปิดเลยนะครับก็ไปว่าถึงเกมเมื่อวันอาทิตย์หน่อยครับเตะกันสองทุ่มก็ปรากฏว่าเชลซีทำได้เพียงแค่เสมอกับฟอเรสต์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทางฝั่งของฟอเรสต์ขึ้นนำก่อนจากคริสวูดครับนาทีสี่สิบเก้าก่อนที่เชลซีมาตีเสมอได้จากโนนี่มาดูเอเก้นาทีห้าสิบเจ็ดแล้วก็มีใบเหลืองแดงของเจมส์วอร์ดพราวด้วยนะครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดเกมนี้เนี่ยทดกันนานครับล่อกันไปสิบสามนาทีเลยแต่สุดท้ายเชลซีก็เจาะไม่ได้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงของเชลซีครับเมื่อวานนี้ประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแบ็กซ้ายมาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาเนี่ยเป็นมาโลกุสโตเซนเตอร์ใช้ทางเวสลีย์โฟฟาน่าครับเล่นกับเลวายโควิลเหมือนเดิมกลางก็เอนโซ เฟร์นันเดสกับมอยเซสไกเซโดแนวรุกครับใช้จอร์ดอนซานโชโนนี่มาดูเอเก้โคพาเมอร์ แล้วก็หน้าตัวเป้านะฮะมีนิโคลัสแจ็กสันนะครับโดยที่สำรองมีการเปลี่ยนเจ้าฟิลิกเอ็นคุนคูเปโดเนโตมิเคโลมูดริกแล้วก็โทซินอาดาราบิโอโยลงมาด้วยนะครับก็หลังเกมมีอะไรกันบ้างนะครับมาเรสกาให้สัมภาษณ์บอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ดีมากครับและพวกเราก็รู้ดีว่าพวกเขาจะเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับมันเป็นเกมที่ยากและแล้วก็ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับแตกต่างกับการเจอกับไบรตันเอามากๆเพราะพวกเราต้องใจเย็นเมื่อมีบอลและบอลแล้วก็พยายามสร้างโอกาสให้ได้ ขณะเดียวกันนะครับก็มาเรสกาก็บอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราเล่นได้ดีมากนะครับและผมคิดว่าเราสมควรที่จะเป็นฝ่ายชนะได้ในเกมนี้ผู้รักษาประตูของเราเนี่ยขออภัยครับผู้รักษาประตูของเขาเนี่ยคือคนที่เล่นได้ยอดเยี่ยมที่สุดในเกมนี้เราสร้างโอกาสและพยายามจะทำประตูด้วยวิธีที่เราต้องการ ขณะเดียวกันนะครับก็ มีบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาถูกถามว่าเขาเป็นกังวลกับฟอร์มการเล่นในบ้านหรือเปล่าถ้าเทียบกับฟอร์มในเกมเยือนเขาบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะครับถ้าคุณได้วิเคราะห์ในแต่ละเกมผมคิดว่าเกมในวันนี้เหมือนกับเกมที่เราเจอกับพาเลสพวกเราสร้างโอกาสได้และสมควรที่จะชนะผมไม่คิดว่าจะมีเหตุผลอื่นนอกจากนี้ ขณะเดียวกันมาเรสกาก็พูดถึงการเปลี่ยนตัวมาดูเอเก้กับโควิลออกนะครับเขาบอกว่าผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยทั้งมาดูเอเก้ทั้งโควิลเนี่ยอาการโอเคดีนะครับก็แสดงว่าไม่ได้บาดเจ็บอะไร ขณะเดียวกันมาเรสกาก็บอกว่าเหล่าแฟนบอลและกองเชียร์เนี่ยน่าเหลือเชื่อมากๆครับเราพยายามทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะชนะในเกมนี้และเราสมควรได้รับชัยชนะในเกมนี้จริงๆนอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าผมจะไม่จ่ายค่าปรับหรอกนะครับผมภูมิใจกับทีมของผมการที่พวกเขาต่อสู้เพื่อสโมสรผมชอบสปิริตทีมของเรานะครับก็พูดถึงค่าปรับที่โดนใบเหลืองเยอะไปหน่อยในเกมนี้นะครับอ๋อแล้วก็ลืมบอกว่าใบเหลืองของอ่าทางมาร์คูคูเรยากับเวสลีย์โฟฟาน่าในเกมนี้เนี่ยทำให้ทั้งสองคนนะฮะสะสมใบเหลืองครบห้าใบแล้วก็จะพลาดการลงเล่นในเกมกับลิเวอร์พูลหลังจากเบรกทีมชาตินะครับ ขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์ของมาดูเอเก้ครับให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าพวกเขาเล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นครับพวกเราเริ่มต้นเกมด้วยความตั้งใจที่จะเก็บสามคะแนนครับแต่พวกเราก็ไม่สามารถทำได้และนั่นมันน่าหงุดหงิดครับพวกเขาตั้งเกมรับตลอดทั้งเกมและบางครั้งโชคก็ไม่เข้าข้างเรา นอกจากนี้มาดูเอเก้ก็บอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับเราแพ้แค่นัดเดียวในลีกบางนัดเนี่ยเราก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำแต่เราก็ยังคงเสียประตูที่ไม่น่าเสียโดยรวมแล้วครับมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ขณะที่โรเบิร์ตซานเชสครับที่มีช็อต super save ไปสองช็อตนะฮะสุดยอดมากเขาบอกบางครั้งเนี่ยการที่ต้องต่อสู้ กับผู้เล่นที่เหลือสิบคนเนี่ยไม่ได้ทำให้เกมง่ายขึ้นเลยนะครับเขาบอกว่าแมตต์เซลเนี่ยยอดเยี่ยมมากกับการเซฟในช่วงท้ายครับมาเรสกาได้บอกกับเราในตอนท้ายว่าเราทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้แล้วและก็เขารู้สึกภูมิใจ ขณะที่โรเบิร์ตซานเชสก็บอกว่าเราเสียผู้เล่นคนสำคัญอย่างคูคูเรยาและโฟฟาน่าจะลงเล่นไม่ได้ในเกมกับลิเวอร์พูลครับแต่มันเป็นเพราะพวกเราโชคไม่ดีครับพวกเขาต้องหยุดพูดกับผู้ตัดสินแต่เรายังมีนักเตะที่สามารถเข้ามาทดแทนได้ดี ขณะที่นูโน่ เอสเปริโตซันโตของฟอเรสต์ก็บอกว่าเราพยายามปิดช่องตรงกลางของสนามครับและเลือกที่จะรับมือกับการดวลหนึ่งต่อหนึ่งทางริมเส้นในเกม จริงเนี่ยมันค่อนข้างเปิดกว้างนะครับเรามีโอกาสที่ดีครับเช่นเดียวกับเชลซีที่มีโอกาสเช่นกันผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งทำได้ดีมากในตอนท้ายอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของนูโน่ เอสเปริโตซันโตนะครับส่วนสถิติที่น่าสนใจครับของผู้เล่นก็มีโนนี่มาดูเอเก้ครับลงเล่นแปดสิบเก้านาทีหนึ่งประตูสัมผัสบอลไปห้าสิบแปดครั้งจ่าย key pass สามครั้ง ฟังอันนี้ให้ดีนะฮะยิงตรงกรอบสองครั้งยิงหลุดกรอบสี่ครั้งนั่นแสดงว่ามาดูเอเก้เนี่ยยิงคนเดียวถึงหกครั้งนะครับเลี้ยงบอลผ่านสำเร็จเนี่ยสามจากห้าครั้งดวลบนพื้นชนะเจ็ดจากสิบสามครั้งนะครับนั่นคือครึ่งต่อครึ่งเลยดวลกลางอากาศชนะ หนึ่งครั้งก็ชนะทั้งหมดนะฮะตัดบอลหนึ่งครั้งแล้วก็เข้าสกัดสามครั้ง ขณะเดียวกันก็มีสถิติของโคพาเมอร์ครับในเกมกับฟอเรสต์ลงเล่น เก้าสิบ นาทีเต็มนะฮะหนึ่งแอสซิสต์สัมผัสบอลไป แปดสิบเอ็ด ครั้งจ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ key pass ถึง หก ครั้งครับวางบอลยาวสำเร็จ สองจาก สาม ครั้งสร้างโอกาสทอง หนึ่ง ครั้งครับยิงตรงกรอบ สอง ครั้งยิงหลุดกรอบ สอง ครั้งยิงติดบล็อก สอง ครั้งครับ แล้วก็เลี้ยงบอลสำเร็จ หนึ่ง ครั้งก็สำเร็จหมดเลยแล้วก็ดวลบนพื้นชนะ ห้าจาก หก ครั้งนะครับ ขณะเดียวกันโคพาเมอร์เนี่ยหลังจากทำแอสซิสต์ได้ในเกมนี้เนี่ยก็ทำให้พาลเมอร์เนี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตู สิบเอ็ด ประตูมากกว่าผู้เล่นคนอื่นใน Premier League ฤดูกาลนี้ก็คือทำไป หก ประตูกับ ห้า แอสซิสต์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าโคพาเมอร์เนี่ยทำเอ่อแอสซิสต์ใน Premier League มากกว่านักเตะทุกคนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับคือข้ามปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยพาลเมอร์ทำไปถึง สิบสอง แอสซิสต์ซึ่งมากกว่านักเตะคนอื่นๆนะครับ ขณะเดียวกันไปดูสถิติของโรเบิร์ตซานเชสในเกมกับฟอเรสต์ครับลงเล่น เก้าสิบ นาทีเซฟไป แปด ครั้งนะครับ ห้า เซฟจากลูกยิงในกรอบเขตโทษ รับลูกกลางอากาศ หนึ่ง ครั้งครับสัมผัสบอล สามสิบเก้า ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เคลียร์บอล หนึ่ง ครั้งโรเบิร์ตซานเชสนี่เซฟลูกยิงในกรอบถึง ห้า ครั้งนะครับถือว่าเยอะมากๆนะครับ ขณะเดียวกันกูรูจากช่อง อี เอส พี เอ็น ครับยานุส มิคาลิกครับออกมาบอกว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาผมพูดว่าเชลซีกลับมาแล้วครับซึ่งในสัปดาห์นี้ผมยังพูดว่าให้ความเชื่อมั่นในกระบวนการนะครับ เอนโซ มาเรสกากำลังแสดงให้เห็นว่าเขาคุมทีมนี้ได้เหล่านักเตะกำลังมีความสุขในการเล่นด้วยกันครับความกระตือรือร้นจากนักเตะวัยรุ่นกำลังแสดงออกมาให้เห็นนะครับก็สื่อก็เหมือนกับ ค่อนข้างจะหนุนหลังทางเอนโซ มาเรสกานะครับขณะเดียวกันนะครับก็ มี สถิติอื่นๆที่น่าสนใจนะฮะการหลังจากจบพรีเมียร์ลีกก่อนเบรกทีมชาติก็ทำให้เชลซีเนี่ย top four นะครับเพราะว่าไบรตันเนี่ยเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปสามประตูต่อสองนะครับก็ลิเวอร์พูลอันดับหนึ่ง เจ็ดนัดสิบสามคะแนนอ่ะขออภัยเจ็ดนัดสิบแปดคะแนนนะฮะแมนซิตี้เจ็ดนัดสิบเจ็ดอาร์เซนอลเจ็ดนัดสิบเจ็ดเชลซีเจ็ดนัดสิบสี่เท่ากับวิลล่าแล้วก็ไบรตันนะฮะ ไบรตันอันดับหก เจ็ดนัดสิบสองคะแนนเท่ากับตอนนี้เชลซีเนี่ยอยู่ใน top four แล้วนะครับอ่ะก็ถือว่าผลงานออรอดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนอกจากนี้อ่ะมีทิ้งท้ายบทสัมภาษณ์ของมาเรสกาครับ พูดถึงมาดูเอเก้เขาบอกว่าผมดีใจกับโนนี่มาดูเอเก้มากๆครับในสัปดาห์นี้ครับผมบอกเขาว่าเขายิงได้สามประตูกับวูฟจากนั้นเขาก็ยิงไม่ได้เลยวันนี้เขายิงได้อีกครั้งครับอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นั่นเหตุผลว่าทำไมถึงฉลองแบบนั้นนะครับก็คือเขามาฉลองกับมาเรสกานั่นแหละเพราะว่ายิงกับวูฟแล้วก็หลังจากนั้นไม่ยิงเลยแต่ปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็ยิงได้นะครับอ่ะก็โอกาสเยอะมากนะฮะสำหรับแฟนบอลเชลซีนี่รู้สึกบ่นเลยว่าโอ้โหโอกาส มาดูเอเก้บางทีมันเยอะเกินไปนะครับบางทีเนี่ยโอกาสนี่น่าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้บ้างแต่ปรากฏว่าแกเหมาคนเดียวเลยแล้วปรากฏว่าพอเหมาเนี่ย บางทีโอกาสมันอาจจะเยอะเกินไปนะครับลืมไปอีกหนึ่งเรื่องนะครับ นิซ่าคินเซล่าครับรายงานครับมีช่วงที่ นักเตะตะลุมบอลกันนะครับถ้าเราเห็นนะฮะมีเหตุการณ์ที่จังหวะมาเรสกาเนี่ยเหมือนไปโดนรวบจากมาร์คูคูเรยาเพราะว่ามาร์คูคูเรยาเนี่ยไปโดนนิโก้วิลเลียมเนี่ยผลักแต่ว่านิซ่าคินเซล่าครับรายงานเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาครับบอกว่า มีโอกาสที่ทาง นิโคลัสแจ็กสันจะโดนแบนนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเชลซีกับฟอเรสต์เนี่ยจะโดนปรับเงินจากการโดนใบเหลืองมากเกินไปหลังจากจบเกมแต่ในขณะเดียวกันเชลซีและฟอเรสต์เนี่ยนอกจากจะโดนปรับเงินแล้วเนี่ยเขาบอกว่านิโคลัสแจ็กสันมีโอกาสโดนลงโทษครับหลังจากจับภาพได้ว่าไปตบหน้าโมราโต้กองหลังของฟอเรสต์นะครับเพราะฉะนั้นรอดูครับว่าแจ็คสันจะโดนแบนหรือเปล่านะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเพื่อนๆมองว่าเกมนี้ใครจะเป็น Man of the Match นะครับแล้วก็ผลงานของเชลซีเจ็ดเกมในลีกชนะสี่เสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งผลงานนี้เป็นอย่างไรบ้างให้คะแนนเต็มสิบก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ